โอ้ โอ้โหเลย อุ้ย อุ้ย มีคู่มัน มีคู่มัน เบิ่ง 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 นั่น โอ้โห กดใหญ่ นี่ กดใหญ่มาแล้วนะครับ นี่ ใส่งามๆ ครับ นี่ นี่ โอ้ คอ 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 เอา มันๆ เลยนะครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้นะครับ ครับ ก็สวัสดียามแลงครับผม สุขุสุคน มื้อนี้ก็พาเลาะท่งเลาะทาหาปักเบ็ดคือเก่านะครับ ช่วงนี้ก็ปักเบ็ดดุแน่นะครับผม เพราะว่าเห็ดมันบ่ออกเนาะครับเนาะ แถวบ้านบ่ค่อยมีเห็ดเลยนะครับผม ก็เลยเลาะหาปลานะครับ มื้อนี้ก็ได้เหยื่อเป็นเหยื่อปลาเข็งนะครับผม นี่ครับผม ปลาเข็ง ตอนได้มาใหม่ๆ นั่นก็แข็งแรงดีนะครับผม ระหว่างทางก็ตกหลุมตกบ่อมานะครับ นี่ เริ่มอ่อนแล้วเนี่ยปลาเข็ง อ่ะ ต้องฟ้าวใส่ครับผม หมายคลองหกครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นหญ้าเป็นอันนี้เนาะครับเนาะ บ่แน่ครับ อาจจะมีปลาใหญ่หลบซ่อนอยู่แถวนี้นะครับ นี่ฮอยเพิ่นปักเห็นบ่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็สิใส่หม่องเก่าเพิ่นนี่ละ นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ฮอยเพิ่นมาซิดเบ็ดครับนี่ เป็นแปลน ฮอยเพิ่นมาตกปลาครับนี่ นี่ปลามา มานบ่ เดี๋ยวที่ปลาหมอบ่ค่อยแข็งแรงครับผมมื้อนี้นะ บ่ค่อยดิ้นครับ ดิ้นอยู่หน่อยนึง เลาะมาทางนี้หกโพดครับผม เดี๋ยวผมกลับคืนใส่ขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายหม่องนี้นะ เนี่ย แต่ฝั่งมันหกครับ เดี๋ยวไปใส่ขึ้นไปพู้นเนาะครับเนาะ ใกล้ค่ำแล้วครับผม ต้องเร่งมือแล้วครับ อ่ะ พอแล้วครับผม ใส่บ่แล้วครับ เหลืออยู่นี่สี่หลังนะครับเนาะ มันบ่ค่อยมีหม่องใส่ครับ คลองมันหกนะครับผม ย่างไปใส่คลองน้อยๆนี่ไว้ประมาณสี่ห้าหลังนะครับ เหลืออยู่นี่สี่หลัง อ่ะ เดี๋ยวเลาะคลองย่างกลับนะครับผม ว่าสิมีปลาถืกบ่เนาะครับเนาะ เหยื่อบ่ค่อยดิ้นนะครับมื้อนี้ ย่างกลับเช็คเหยื่อเบิ่งนะครับผม อันนี้มีเหยื่ออยู่นะครับผม โอ้ เหยื่อบ่ดิ้นนะครับผม โอ้ มีชีวิตอยู่ครับผม หลังนี้หล่อนแล้วนะครับผม โอ้ เบ็ดอยู่พี่ครับ แม่นหยังเนาะบัดนี้ เหยื่อหล่อนเป็นแถบครับผม ยังบ่ถืกปลา เอา ถืกแล้วนี่ครับผม ปลากดมาแล้วครับผม เอ้า คลองนี่มีปลากดคือกัน ปลาค่อไปใส่เบิด ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวแรกครับผม ปลากดนะครับ ปลากดนี่บ่กินเหยื่อเล่นอยู่นี่ บ่ค่อยมีปลาค่อสวบเท่าใดครับ เอ้า ถืกหลังนี้ก็ได้ ปลากดนะครับเนี่ย ปลากดมันมักถืกเลี้ยงๆกันจังซี่แหละ กดน้อยได้บ่นี่ กินเหยื่อเล่นนี่ ตัวนี้น้อยทั้งเที่ยก็บ่ถืกเบ็ดนะครับผม สองตัว สะสมไปเรื่อยๆนะครับ กินเลิกเลยตัวนี้ อาจจะบ่รอด รอดบ่ อ่ะ ใส่ถังไว้ก่อน อ่ะ ต่อครับผม ปลากดตัวบ่ค่อยใหญ่คือของที่ผมไปใส่คลิปก่อนนะครับผม รู้สึกว่าจะตัวน้อยกว่า แต่ก็บ่แน่นะครับผม อันนี้ก็หล่อน มาแล้วปลาค่อตัวแรกนะครับผม ช่อนปอก ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ รุ่นนี้บ่กินเหยื่อดีๆนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม ปลาค่อน้อยครับ หลังนี้เสียงดิ้นนะครับผม อยู่บ่ โอ้ เบ็ดโกงน้องครับผม อยู่ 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 ปลาค่อนะครับผม ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ นี่ ช่อนปอกอีกแล้วนะครับ พันเชียอยู่นี่ โอ้ ดิ้นบักแฮงพี่น้องครับผม นึกว่าตัวใหญ่ นี่ ตัวน้อยๆครับ ค่อน้อยครับผม ถืกหมายปลาค่อน้อยแล้วติมื้อนี้ คลิปที่แล้วก็มีแต่ปลาค่อน้อยนะ ไปใส่นี่นะ มื้อนี้เหยื่อปลาเข็งอย่างดี แม่นบ่ เสียงดิ้น เฮ้ย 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 แม่น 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 พุ้นอะ พุ้นอะ อู้ ปลาค่อถืกอยู่น้ำตื้นๆนี่ครับผม ปลาค่อหากินน้ำตื้นนะครับ <coughs> ว่าไง ใส่ปอก ใส่ป่น นี่ครับผม ขึ้นไป ครับผม รุ่นตากแดดนะครับผม ยังบ่พ้อตัวใหญ่ครับมื้อนี้ หม่องลงใส่เบ็ดก็บ่ค่อยมีครับผม ใส่ละคันเบ็ด ห่างกันแท้ โอ้ อยู่นี้นะครับ หลังหนึ่ง โอ้ หลังนั้นหล่อน หล่อนนะครับผม หล่อน หล่อนหลายครับผม โอ้ เรียบร้อย อันนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม ช่อนปอกคือกัน หลังสุดท้ายพอดีครับ หลังนี้ รุ่นนี้บ่ครับเนี่ย กินเหยื่อดีๆ นี่ครับผม สะสมไปเรื่อยๆครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด กินแล้วครับอันนี้ ดูดแล้ว ผลงานรอบแรกได้หลายตัวอยู่นะครับผม แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เป็นรุ่นน้อยครับผมมื้อนี้ ปลาค่อน้อยกับรุ่นบ่ใหญ่ รุ่นป่น หนึ่ง สอง ตาย ตาย ปลาหมอตายเบิด สาม สี่ ห้า หก ครับผม หกตัว เอาละ ปลา นะครับ ใส่บ่ค่อยใหญ่ ขังไว้นี่ก่อนครับ นี่ครับผม เหยื่อเหลือส่ำนี้ครับ ขนาดย่างกลับมานะครับผม หล่อนไปหลายเลยนะครับ เอา เดี๋ยวก็สิยามต่อเลยนะครับผม เบิดเหยื่อนี่ก็กลับบ้านเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาใช้เวลาย่างโดนครับผม ใส่ยากครับ ในคลองมันหก เดี๋ยวไปลุ้นรอบสองเลยนะครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด หลังนี้ผมนั่งเฝ้าอยู่นะครับ ผมสิฟังเสียงปลาตอด มันก็บ่มาตอดนะครับ คือจั่งรู้ว่าคนอยู่แถวนี้นะครับผม ผมคิดว่าปลาน้อยนะครับ มันตอดบ่ถืกเบ็ดนะครับ ตอดถืกแต่เหยื่อนะครับผม เลยหล่อนหลาย บ่ติดเบ็ด หลังนี่หล่อนครับผม เห็นบ่ อุ้ย หล่อนดีขนาด เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนครับ นั่น ผมพ้อตัวปัญหาแล้วเนี่ย สงสัยปลากดน้อยนี่แหละเนี่ย นี่ อู้ นี่ตัวกินเหยื่อมันของแท้เลยนี่ ตอดแป๊บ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 นะครับผม บ่ถืกหมากเบ็ด แต่ว่าตัวนี้สวยครับ ครับ กดน้อยครับผม ห้วยนี่ตัวบ่ใหญ่ มีปลาค่อใหญ่ให้ลุ้นบ่มื้อนี้ หลังนี้เหมือนจะมีเหยื่ออยู่ แต่ว่าบ่ดิ้นเลยนะครับ ตายบ่ โอ้ เสียงสวบอยู่ในคุ้มหญ้าพุ้น หึ คือสวบคักแท้ บ่กินเบ็ดครับผม หลังนี้มีเหยื่ออยู่ เสียงสวบอย่างแฮงเลยครับ หลังนี้ร่อนนะครับผม หลังนี้เอาแล้ว เสร็จ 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 เรียบร้อยครับผม คอ ปลาค่อ ปลาค่อ ดีวะ บ่แม่นเสียงตัวนี้ติดิ้น นี่ครับ รุ่นนี้ยังพอไคนะครับเนี่ย ไปใส่ถุงก่อน รุ่นนี้เดี๋ยวมันโดดออกคุ นี่ครับผม โอเคอยู่ครับไซส์นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว ปลากดใส่ไปพร้อม สองตัวแล้วครับรอบนี้ หลังถัดมากระถืก ไอ้กด อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม กด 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 อ๋อ สวยงามอยู่ครับนี่ นี่ครับ กด นี่ครับผม ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับ อันนี้ สามตัวแล้วครับ หลังต่อไปครับผม หลังหนึ่งนี่ถืกสองหลังติด หลังนี้หล่อนอีกแล้วครับผม หลังนี้ถืกหยัง โอ้ บ่ถืกครับผม เหยื่อใกล้ตายแล้วครับ โอ้ย เหยื่อมื้อนี้ เดี๋ยวพันขึ้นหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะจมน้ำตาย บ่ค่อยมีแฮงแล้วครับ ดิ้นมาเลย หลังต่อไป อยู่นี่ ถืกกดน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กดน้อยครับผม กดน้อย มา เอาละ สี่ตัวครับผม ดิ้นแล้วหลังนี้ เห็นละ นั่น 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 โอ้โห กดใหญ่ อันนี้กดใหญ่มาแล้วนะครับ รุ่นนี้แม่ มา มา โอ้ย พันเคียนะครับ พันเคีย เอ้า นี่ ใส่งามๆ ครับผม เนี่ย ห้าตัวครับ หลังต่อไป ปลากดมันมักขึ้นติดๆ กันนะครับผม มีอีกบ่ บ่มีครับ หล่อน หลังพุ้นเด้ ได้ใส่บ่หลังนี้ บ่ได้ใส่ครับ หล่อนอีกแล้วนะครับ หล่อน คลองน้อยๆ นี่ ประมาณสามหลังครับผม ปากท่อนี่หลังหนึ่ง เอา เรียบร้อย นี่ครับ มันสวบปลาอยู่นี่ครับ พุ้นพุ้น ปลาแล่นออกพุ้นก็มีครับผม นี่นี่ รุ่นนี่หลายในนา ปลาเข็งมาเสียบไว้เรียบร้อยเลยครับ นี่ ใส่ปอก นี่ครับผม ติดอยู่ในนาครับ นี่ปากท่อนะครับ ผมเห็นมันสวบอยู่หว่างแลงนี่ ผมก็เลยใส่ไว้นะครับเนาะ ถืกอีหลีครับ <laughs> ใส่ไว้หลังเดียวครับในนา เอา เรียบร้อย หกตัวนะครับผม เห็นแล่นออกไปอีกก็มีนะครับผม ปลาค่อรุ่นนี้ เดี๋ยวผมใส่ไว้อีกนะครับ เสียงดิ้นอีกแล้วครับผม กำลังเปลี่ยนเหยื่อไปฝั่งหนึ่งนี่ อ๋อ บ่แม่น สวบปลาน้อยซื่อๆ ครับผม สวบปลาซิวครับเนี่ย ปากท่อนี่ แต่ว่าปลาเข็งยังอยู่ครับ ยังบ่กิน หลังข้างหน้านี่เสียงตอดเบ็ดครับ พุ้นอะ พุ้นอะ หลังพุ้นครับ หลังพุ้น อยู่บ่ เรียบร้อยครับผม ช่อนป๊อก ช่อนป๊อก อู้ ใหญ่เติบรุ่นนี้ นี่ครับผม เอ้า ปลามันอยู่นำคลองน้อยๆ นี่ครับผม บ่อยู่ในคลองใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาค่อนี่มันขึ้นน้ำตื้นครับผม ตัวที่หก นี่ ใส่ดีอยู่ครับผม ใส่ปน หลังนั้นสวบแล้วนะครับ หลังนี้ถืกแล้วนะครับผม ช่อน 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 อู้ ถ้าฟังก็อยู่เลิกๆ พุ่นครับผม ได้แล้วครับผม ตัวที่เจ็ดนะครับเนี่ย อุ้ย หลังนี้โกง มันหยัง คันเปียกๆ อยู่นะครับเนี่ย อู้ อยู่ อยู่ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน นะครับ เห็นหัวแล้ว โอ้ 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 ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ เอาละ ไซส์สวยครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู่ครับผม เอาละ รอบนี้ก็แปด ตัวที่แปดนะครับ เสียงดิ้นทางหน้าครับผม นี่ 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 หลังนี่ นั่น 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 เรียบร้อย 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 ถืกแล้วครับ ช่อนป๊อกอีกแล้ว <coughs> นี่ครับผม รอบ 3 ทุ่ม ตอนนี้ผมย่างกลับนะครับเนี่ย ย่างกลับ <laughs> ย่างไป ย่างไปแล้วก็ย่างกลับคืนมาอยู่จั่งซี้แหละครับผม ได้ย่างกลับคืนมานี่ก็ได้อีกหลายตัวอยู่ครับ เหยื่อเบิดแล้วครับผม เหลืออยู่ตัวเดียว สองตัวนั้นตายแล้วนะครับ คือที่เปลี่ยนมาเบิดครับผม เพราะว่ามันหล่อนคักโพดนะครับ เอาเหยื่อมา 100 กว่านะครับผม กับเบ็ด 40 กว่าหลัง เบิดแล้ว หลังนี้ก็หล่อนเห็นบ่ครับเนี่ย หลังนั้นเอาอีกแล้วพี่น้องครับผม เอาอีกแล้วพุ่น ช่อนป๊อก ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกครับผม นี่แหละ เด็กแว้นกำลังตอดดีครับนี่ <coughs> ไป 10 ตัวแล้วครับเนี่ย นี่ครับผม ตัวนี้น้อยได้หลายๆ ตัวก็ดีคือกันครับผม นี่ รอบนี้คุ้มค่าแล้วนะครับเนี่ย หลายตัวแล้วครับ ตัวที่ 10 เอา นี่โลหนึ่งได้อยู่นะครับเนี่ย ในถุง กลับขึ้นมาหลังนี่ถืกครับผม นี่นี่ กด กด กดตัวบ่ใหญ่ ปุ๊บ ใส่งามๆ แล้วครับผม โอ้ กินดีอยู่ครับผม หลังนั่นหล่อนนะครับผม หลังปู้นก็หล่อน เบิ่งหลังข้างหน้านี่ กินเหยื่อสองรอบแล้วครับผม บ่รู้ว่าปลาหยัง นั่น รอบนี้ก็กินครับผม หล่อนแล้ว หลังนี้ เฮ้ย หลังนี้ เฮ้ย ถืกพี่น้องครับผม นั่น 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 เห็นบ่ แม่นบ่ แม่นปลาบ่ โอ้ แม่น แม่น ไอ้ดุก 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 อู้ ดุกใหญ่ครับผม ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ ปาด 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 เหลืองอู้หุยเลย เออ อุ้ย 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 มีคู่มัน มีคู่มัน เบิ่ง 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 คู่มันมาครับผม คู่มันมา คู่มันมา ใส่ละ นั่น นั่น นี่ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปเร็ว คู่มันพี่น้องครับผม นั่น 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 มันมานำกัน นั่น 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 เฮ็ดจั่งใดล่ะ เดี๋ยวผมสิปล่อยนะครับเนาะ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นห่วงกันนะครับ น่าจะเป็นคู่ผัวเมียนะครับผม เบิ่งทรงแล้วนะครับ เอ้า ปลาผมก็ได้หลายแล้วนะครับผม เดี๋ยวปลาดุกใหญ่นี่ผมปล่อยไปนะครับเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อีกหลายนะครับเนี่ย ไปนะครับ นี่ ไป คู่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับผม เอาละครับผม มาเบิ่งผลงานรอบนี้กันนะครับ เบ็ดผมเก็บมาหลายหลังแล้วนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันเบิดเนาะครับเนาะ เอาเหยื่อมาหลายเติบครับ บ่คิดว่ามันสิหล่อนดีปานนี้ครับผม เหยื่อปลาเข็ง อันนี้หล่อนแบบ หล่อนดีเกินคาด <laughs> นะครับ อ่ะ เบิ่งผลงานกันรอบนี้ได้ 10 น่าจะ 10 นะครับผม โอ้ ได้หลายเติบ นะครับ ปลาคอนี่ครับผม ใส่งามหนึ่งนะครับ ในนี่เป็นหกเนาะครับเนาะในนี่หกนี่ตัวที่เจ็ดครับ ตัวที่แปดครับ เก้าครับผม 10นะครับผม ท่อนบล็อก 11ครับ 12ครับ เอาเบิดนะครับปลาคอ 13เบิดแล้วปลาคอ ปลากด มา 14 15 16นะครับผม ปลากดไส้บ่ค่อยใหญ่ครับผมห่วยนี่10เท่าไหร่แล้วนะ16 10ปากถุงปุ๋ย นี่ตัวใหญ่ครับผม โอ้ปักกันละ17 18นะครับ เงียงมันปัก นี่มันบ่ นับถือบ่ <laughs> นับหลงครับผม นี่โอ้หมานอยู่ครับ ปลา หนักตึงๆอยู่ครับผม โอ้ หมดธรรมดาครับผม มันหมานนะครับเนี่ย พูดอะ หนักตึงๆ2 โลมีนะครับเนี่ย รวมปลากดปลาหยัง ปลาข้อก็ได้หลายตัวครับปลาข้อก็เป็น10นะ เดี๋ยวขังไว้นี่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวยามอีกรอบนึงนะครับเนาะรอบนี้ผมที่เก็บเลยนะครับเพราะว่าตอนเช้าจังบ่ได้มา กู้อีกนะครับเพราะว่าเบ็ด ที่มีเหยื่อนั่นมันมีบ่หลายหลังนะครับผม เหลือบ่หลายหลัง จังไหนเนี่ยอยู่บ่เนี่ย ขังไว้นี่ก่อนครับ พักจากเขานะครับผมก็ไปเบิ้งเบ็ดเอาละครับผมไปเบิ้งเบ็ดรอบสุดท้ายนะครับเนาะรอบสุดท้ายผมก็สิเก็บกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าเหยื่อเบิดแล้วนะครับเนาะเหยื่อเหลือบ่หลายแล้วก็ เบ็ดก็หล่อนหลายนะครับเหลือบ่กี่หลังนะครับผม อ่ะรอบสุดท้ายเดี๋ยวผมถ่ายแต่หลังถือปลาให้เบิ้งนะครับเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่กล้องก็สิเบิดครับ หลังนี้ เหยื่อตายนะครับผมนี่ปัญหาของผมมื้อนี้ครับเหยื่อมันตายครับผม ได้ปลาหมอมาบ่ค่อยแข็งแรงครับ หลังนี้ถือปลาครับนี่ขาวๆอยู่นี่ หลังนี้ถือสองตัว ตัวแรกเป็นปลากด ท่านได้ตาย นี่ครับ ปลาช่วงนี้มันเป็นน้ำเน่าด้วยครับเด้อมันขาดออกซิเจนแล้วก็มันบ่ค่อย อันนี้ครับมันตายเร็วแล้วก็อ่อนเร็วครับ ปน กินยังไงนี่ กินแต่เสียกเข้าไปเบียดอยู่ข้างนอกครับ หลังปากท่อเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ รุ่นนี้แล้วมันขึ้นไปในไฮ่นานะครับเนี่ย ได้สองตัวรุ่นเดียวกัน นี่ เอา หลังนี่หมาน นี่ หลังนี่หมานครับผมนี่ ได้สองตัวนะครับ ใส่ไว้ปากท่อน้ำน้อยเดียวนะครับ ปลามันอยู่กลางไฮ่นาครับผม น้ำมันค่อนอยู่กลางไฮ่นานะครับผม ตอนแรกผมว่าที่ใส่มันบ่มีหม่องใส่นะครับ ข้างคะน้ามันแห้ง แล้วก็ปลาก็ขึ้นปากท่อนี่พอดีนะครับ ขึ้นไปหากินน้ำตื้นๆนะครับ ปลาค่อ นี่ถืกครับผม ช่อนป๊อกนะครับ โอ้โห เด็กแว้นครับผม เด็กแว้น นี่ ตัวที่สามรอบนี้ ปลารุ่นนี้หลายครับผม นี่ หลังนี้ถืกแล้วครับผม นี่ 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 อู้ มีไซส์งามๆ พอได้อยู่ครับรุ่นนี้ ไป ขึ้นโคกไว้พุ่น นี่ครับผม ตัวที่สี่รอบนี้ครับ ตัวงามอยู่ครับ เหยื่อหล่อนเกือบเบิดนะครับผม เก็บมานี่มีเหยื่ออยู่ประมาณสามสี่หลังนะครับ ถืกปลาอยู่สี่ตัว ก็ดีแล้วนะครับผมที่เก็บ เพราะว่าทิ้งไว้มื้ออื่นเช้าก็บ่ค่อยได้ลุ้นนะครับเนาะ เพราะว่าเหยื่อมันเบิดแล้วครับ อ่ะ เหลืออยู่ประมาณสองสามหลังนะครับ สุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายล่อนครับ มีหยัง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ด 40 กว่าหลังได้ปลาหลายอยู่ครับ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่นะครับผม แต่ว่ามันไซส์บ่ใหญ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ไซส์ใหญ่นี่บ่พ้อเลยนะครับ ก็มีไซส์งามๆนะครับ ปลาค่อรุ่นขีด 2 ขีดนะครับผม ในนี้ 18 บวกกับอีกสุดท้ายนี่สี่โตนะครับผม รอบสุดท้ายนี่ได้แต่ปลาค่อครับ ค่อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ค่อสี่โต ตัวนี้ตายแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ดึกเติบแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานเทให้เบิ่งอยู่บ้านอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยว โอ้ หนักอยู่ครับผม ตัวน้อยๆครับผม แต่ว่าได้หลายนะครับ ถืกดีอยู่ครับผม สำหรับเหยื่อปลาเข็งนะครับ อ่ะ พ้อกันอยู่บ้านครับผม เก็บของก่อนครับ ฮอดบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานนะครับเนาะ นี่ผลงานที่ได้นะครับ มีปลาค่อ ปลากด โอ้ พูดอะ โอ้ ได้หลายตัวอยู่นะครับเนี่ย ถือว่าหมานเติบนะครับ สำหรับมื้อนี้เบ็ด 40 กว่าหลังนะครับ นี่ปลาค่อได้หลายอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวตายนี่ก็ที่คั่วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับผม ปลาค่อนี่ขังไว้ได้นะครับ โอ้ ปลาค่อนี่ 10 กว่าเป็นตัวนี่ 10 กว่าโตครับผม สำหรับปลาค่อ ปลากดนะครับเนี่ย ปลากดห้วยนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับเนี่ย ส่วนมากตัวน้อยหลายนะครับเนี่ย เอา หมานๆ เลยนะครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้นะครับ โอ้ โดดออก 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 คลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับผม เก็บมารอบกลางคืนนะครับเนาะ เพราะว่าเหยื่อเบิดครับ เอาไว้ลุ้นตอนเช้าก็น่าจะได้ไปเก็บเบ็ดเปล่านะครับ เพราะว่าเบ็ดมันหล่อนหลายแล้ว ก็เลยเก็บมาเลยนะครับผม ก็ยามหลายรอบอยู่นะครับ จนเหยื่อเบิดนะครับ เอ้า ไว้มีเหยื่อหลายๆ พี่น้องครับผม ไว้ไปหาใหม่ใส่ใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ได้หลายเติบนะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ